ดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนะอีซี่แย่แล้วครับทุกคน ตอนเนี้ยเจ้า Lemon Demon มาคืนชีพมาแล้วทุกคน จากดินเหนียว จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย จำก็ได้ไหม สูตรอัญเชิญ Lemon Demon ลืมไปแล้วหรือยัง กดเลขเจ็ดนะครับทุกคน แล้วก็ Monster save หนึ่ง save สอง Enter มา มาดูกันเถอะ หน้าตาแบบดินเหนียวจะเป็นยังไง โอ้ย น่ารักดีนะ ดูไม่ค่อยน่ากลัว แต่ก็คนทำก็ใช้ได้อยู่
Guess it's time you better plug in all your night lights.
น่ารักอยู่นะทุกคนเนาะ
What's out there past your darkened door? Just the eyes floating about the shore.
หมอนนี้เป็นหมอนดินเหนียว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ไปเล่นกันได้ มีทุกวีคเลย
And then I'm gonna eat your girlfriend. Or maybe turn her into broth.
Turn it to you
Kill it, cut 'em up, stuff 'em up inside of my
Secret Meat Pot หม้อเนื้อสุดลับ ทำจากแฟนสาว
And the girls bodies will peel your skin off. You'll meet your friend.
มาละ Inside the ambulance
Inside the ambulance. Call into the night. To the werewolf. Give all your blood to
To him อยากรู้จังเลยว่าเกมตัวเต็ม Lemon Demon อ่ะ เขาจะมา cutscene แบบไหนนะ น่าจะหลอนดี
Let yourself be hypnotized.
อืม
You're just a little snack. And so is your girlfriend.
ฉันไม่ใช่ขนมของแก Lemon Demon ฮึม
And then I'm gonna tear your eyes out.
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ <laughs> ยังเถื่อนเหมือนเดิม
I'll boil your girlfriend.
Kill a kid, cut him up, stuck him up inside of my
นิ่งดันเจียน
I will give you guys a little break, but I'm not Satan.
ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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  อืม อร่อย เอา Lemon Demon สุดเถื่อน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นายก็ยังน่ารักไม่เหมือนเดิม เอ้ยไม่เหมือนเดิมว่ะนายก็น่ารักเหมือนเดิม
Two, one, go.
โอเค โอ้ สามารถไปหากันเล่นได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย